สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายเล็ก at YouTube นะคะ เย็นวันนี้ออกมาเลี้ยงน้องแฝดสามเช่นเคยค่ะเลี้ยงอยู่ที่เดิมนี่แหละไม่ไปไหนหรอกนะจะได้ใกล้ๆคอกหน่อย เนาะเพราะว่าอยู่ทุ่งนาก็ แห้งแล้งมากนะคะน้องแฝดก็จะหากินอยู่ที่เดิม แฝดจ๋า เอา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  แฝดอย่าแย่งกันลูก ไหนล่ะไหนล่ะ แฝดอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันนะ อย่าแย่งกันนะแฝดนะ กินดีๆกินดีๆกินดีๆกินหญ้ามีหญ้าแห้งด้วยเหรอลูก อ้าวอย่าเพิ่งไปมามา มากินก่อนมากินก่อน ไปกินน้ำบ่ลูกอ๋อ อีกตัววิ่งไปกินน้ำแล้วค่ะเพื่อนๆเหลือสองตัวเอากินไปลูกกินไป กินไปกินไป กินดีๆกินดีๆ แฝดอิ่มแล้วก็มา แฝดมามาหาเพื่อนนะ เร็วเร็วเดี๋ยวแม่เรียก มามาแฝด มาแฝดมาหาเพื่อนมาลูกมาไปกินน้ำ อีกตัวไปกินน้ำค่ะยืนอยู่นู่น มาลูกมามามา มากินมากินหญ้ามากินหญ้าเอาเข้ามุมโน้นแล้วค่ะ เข้ามุมโน้นแล้วตัวหนึ่ง อ่ะกินไปลูกกินไป กินผักหมด้วยบอกลูก แฝดหนูกินผักหมด้วยเหรอ ผักหมก็กินค่ะเพื่อนๆกินทุกชนิด วัวสมัยนี้ไม่ได้เลือกนะไม่ได้เลือกกินเฉพาะหญ้าอะไรก็กินหมดเลยแม้กระทั่งดิน บางทีกินฮอดเสื้อเพื่อนๆนะเห็นไหมเห็นไหมว่าแล้วก็กินกระดาษโชว์เลยแฝดไม่ต้องโชว์แฝดกินกระดาษด้วยเหรอ นู่นตัวหนึ่งเห็นแต่ตูดแดงๆอยู่นู่นค่ะ แฝดแฝด อย่านะกินฮอดกระดาษบ่ลูก แฝดอย่าไปแฝดอย่าไป ไปกินหญ้าไปกินหญ้าไปหรือเปล่าไปกินหญ้าไปกินหญ้า ไปไปกินหญ้าเอามามามาเอามายิ้มใส่กล้องอีกเพื่อนดู <laughs> คุ้นขนาดใดเพื่อนดูคุ้นขนาดไหนยิ้มฮอดใส่กล้องโอ้ยแฝดเอ้ยช่างดื้อเหลือเกิน น้องแฝดนี่ดื้อมากน้องแฝดน้องแฝด ดื้ออะไรปานนี้อย่ามาลูกอย่ามา ไปกินหญ้าไปกินหญ้าอย่ามาอย่ามา ไปกินหญ้าดู มีหญ้าตรงไหนก็กินทั้งนั้นเลย กินฮอดหญ้าแห้งเพื่อนๆดู ดูดูดู กระดาษก็กินหญ้าก็กินแฝดเอ้ย กินหญ้าแห้งเหรอลูก หืม น้องแฝดสามค่ะ อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆนะ บางทีก็ออกมาเลี้ยงตอนเช้าบางทีก็ออกมาตอนเย็นนะคะ วันนี้อากาศดีแดดร่มลมตกนั่งออกมาตอนเย็นอีกแล้วมาเลี้ยงตอนเย็นค่ะ เลี้ยงอยู่แถวนี้แหละกินบนปูนบนดินบนหญ้าอยู่แถวนี้แหละ นะไม่ได้เอาไปไหน จะได้ง่ายๆหน่อยบางทีแม่เรียกก็วิ่งไปหาแม่เลยนะคะ เอากินไปลูกกินไป กินไปแฝดเก่งจังเลยเอ้ยกินโชว์ด้วยกินโชว์ด้วยเหรอลูก เออกินไปกินไป กินหญ้ากินอะไรก็กินหมดเลยกินไปลูกกินไป กินไปกินไป อืมกินโชว์ด้วยเห็นไหม นางกินโชว์ด้วยค่ะ อืมน้องแฝดนี่เก่งจังเลย เก่งมากลูกเก่งมาก แฝดสามแฝดสาม กำลังอยู่ในวัยที่น่ารักเลยนะ จำเป็นต้องเลี้ยงไว้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าวัวราคาถูกมากค่ะ โอ้ยแฝดอย่าดื้อลูกอย่าดื้อ ดูดูไปแล้วไปแล้วเข้าคอกไปแล้วค่ะเพื่อนๆเข้าคอกไปแล้ว นู่น นู่นนู่นนู่นวิ่งไปนู่นแล้ว ตกใจตกใจใจเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งไปนู่นแล้วอ่า ไปไหนล่ะลูก หืมตกใจเสียงมอเตอร์ไซค์บ่ลูก หืมแฝด น้องแฝดตกใจเสียงมอเตอร์ไซค์ค่ะ เดี๋ยวแม่ก็เรียกเข้าคอกหรอก เดี๋ยวแม่ก็เรียกเข้าคอกเลย นู่นค่ะไปกินอยู่นู่นแล้ว อยู่มุมเล้านู่น มืดค่ำแล้วเดี๋ยวแม่ก็เรียกเข้าคอกแล้วล่ะลูก ไปงั้นก็เข้าคอกไปลูกไปหาแม่เด้อหาแม่เด้อไปหาแม่นะไปแล้วค่ะเพื่อนๆไปไปไปเข้าคอกนะลูกนะไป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 เข้าคอกขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะน้องแฝดเข้าคอกแล้วพูดรู้ภาษาพูดรู้เรื่องบอกให้เข้าคอกก็ไปค่ะเพื่อนๆขอบพระคุณนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย